ยินดีต้อนรับสู่ยุคที่นิ้วโป้งขยับเร็วกว่าความเร็วแสง ดูนั่นสิครับ มาดริดตัวตึงแห่งวงการเกมมิ่งกำลัง set up สตูดิโอส่วนตัวเพื่อเตรียมตัวเป็นดาว TikTok คนใหม่ แสงไฟ RGB นี่มันช่างกระแทกตาจนต้องใส่แว่นกันแดด แต่บอกเลยว่าอุปกรณ์เทพแค่ไหน ก็ไม่เท่าความมุ่งมั่นที่จะกวาดหัวใจชาวเน็ตให้เรียบราบเป็นหน้ากลอง งานเต้นต้องมา งานโพสต์ต้องมี มาดริดเริ่มโชว์สเต็ปแดนซ์กระจายแบบติดสปีดหวังยอดไลค์หลักล้าน แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าเดซี่ตัวแสบดันเข้ามาแย่งซีนด้วยการโชว์ท่าเต้นไถตูดในตำนาน พลังงานวัยรุ่นมันล้นหลามจนกลายเป็นความวุ่นวายสุดฮาที่พระเจ้ายังต้องยอมแพ้ให้กับความกวนประสาทของเจ้าตู่ตัวนี้ ไถฟีดเพลินจนลืมโลก มาดริดเริ่มติดสปีกเกอร์จ้องหน้าจอไม่วางตา จนขอบตาเริ่มคล้ำเหมือนแพนด้ากินไผ่ ยอดวิวพุ่ง แต่พลังงานชีวิตเริ่มวูบ การตอบแชท คอมเมนต์ที่ถาโถมเข้ามาทำเอามาดริดเริ่มหัวหมุน จนเกือบจะลืมไปว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าจอ แต่มันคือการได้สัมผัสชีวิตจริงรอบตัวต่างหากครับ ในท่ามกลางคอมเมนต์ที่หลั่งไหล มีลิงก์แปลกๆโผล่มาเชิญชวนให้คลิกรับของรางวัล มาดริดเกือบจะกดไปแล้ว แต่เจ้าเดซี่กระโดดคาบมือถือไว้ทัน จำไว้นะเด็กๆ โลกออนไลน์มีทั้งมิตรและมิจฉาชีพ อย่ากดลิงก์มั่ว อย่าแชร์ข้อมูลส่วนตัวให้ใครรู้เด็ดขาด มิฉะนั้นความปังจะกลายเป็นความปังพินาศภายในคลิกเดียว หลังจากรอดพ้นจากมิจฉาชีพ เดซี่ก็ลากมาดริดออกไปวิ่งเล่นรับแสงแดดข้างนอกบ้าง การพักสายตาจากแสงสีฟ้ามาหาแสงแดดมันดีต่อใจสุดๆ มาดริดเพิ่งรู้ว่าการเล่นกับหมาจริง ๆ มันฟินกว่าการเล่นเกม simulator เป็นไหนๆ พลังงานวัยรุ่นที่ถูกชาร์จด้วยการออกกำลังกาย มันดีกว่าชาร์จแบตมือถือตั้งเยอะ และแล้วความพยายามก็สำเร็จ มาดริดลงคลิปที่เขาวิ่งเล่นกับเดซี่แบบ real ๆ ไม่ต้องปรุงแต่ง กลายเป็นว่าคลิปความน่ารักสดใสนี่แหละ ที่ทำเอาชาวเน็ตแห่มาไลค์มาแชร์จนเป็นไวรัลของจริง ความเป็นธรรมชาติคือเสน่ห์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แค่เป็นตัวเองที่ร่าเริงก็พอแล้ว สุดท้ายนี้มาดริดและเดซี่ขอฝากไว้ว่าโซเชียลมีเดียคือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมถ้าเราใช้มันอย่างชาญฉลาด แบ่งเวลาให้เป็น เล่นให้สนุก และรักษาความปลอดภัยให้ดี แล้วคุณจะเป็นสตรีมเมอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก 5G นี้แน่นอน สำหรับวันนี้มาดริดและเดซี่ขอลาไปชาร์จพลังเพื่อคอนเทนต์หน้า บ๊ายบายวัยรุ่น